สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้น ป สี่ โรงเรียนเทศบาลสามวัดศาลาหัวยางทุกคนนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับวันนี้ ตามสัญญานะครับ เป็นครั้งที่เจ็ดแล้วนะครับ ในวิชาเทคโนโลยีหรือวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้นะครับ จากที่เคยบอกไว้ในครั้งที่แล้วนะครับว่า วันนี้เราจะมาทดสอบกันนะครับ เป็นการทดสอบประจำหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับ ชื่อว่าการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งจะเป็นครั้งสุดท้ายของการเรียนในเรื่อง เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ ซึ่งวิธีการทดสอบนะครับก็ยังคงเช่นเดิมเหมือนกับที่เคยผ่านมาในหน่วยที่หนึ่งและก็หน่วยที่สองนะครับ โดยใช้วิธีการทดสอบออนไลน์ ใช้ Google Form นะครับ รูปแบบก็จะมีประมาณนี้นะครับ นักเรียนจะได้รับลิงก์นะครับ ซึ่งให้นักเรียนเข้ามา ทำแบบทดสอบนะครับ เราจะพบกับ หน้าลักษณะเช่นนี้นะครับ ให้นักเรียนกรอกรายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับข้อมูลตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็เริ่มทำได้เลยนะครับ ตรงไหนที่นักเรียนไม่ใส่นะครับก็จะมีตัวแจ้งเตือนให้นะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมดอยู่สิบข้อด้วยกันนะครับ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนก็กดส่งเช่นเดิมนะครับ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนไม่ต้องแคปหน้าจอหรือว่าถ่ายรูปส่งให้ครูนะครับ เพราะว่าผลการทำแบบทดสอบครูได้ทราบอัตโนมัติทางอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำแบบทดสอบให้ดีนะครับ ส่วนนักเรียนที่เพิ่งทำแบบทดสอบเป็นครั้งแรกนะครับนักเรียนสามารถดูวิธีการทำแบบทดสอบออนไลน์ได้ที่ คลิปที่สิบเอ็ดนะครับ ส่วนนักเรียนที่อยากจะทบทวนนะครับครูก็มี ลิงก์ท้ายคลิปไว้ให้นักเรียนแล้วนะครับ ขอให้นักเรียนโชคดีนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับไปทำแบบทดสอบกันเลยครับ สวัสดีครับ